ค่ะในคลิปวิดีโอนี้นะคะจะพูดในเรื่องของ Canva AI ในการสร้างเกมนะคะ อันดับแรกนะคะคุณครูคลิกมาตรงปุ่ม Canva AI ตัวนี้นะคะ พื้นที่บรรยายไอเดียนะคะจะเป็นพื้นที่สำหรับการเขียน prompt นะในการสร้างเกมหรือโปรแกรมนะคะ อันดับต่อมานะคะให้คุณครูคลิกไปที่เขียนโค้ดให้ฉันหน่อย ในส่วนด้านล่างนะคะจะเป็น template ที่ Canva AI เนี่ยมีมาให้เรานะคะ คุณครูสามารถเลือก รูปแบบของเกมของเราได้นะคะ แล้วเราก็มาปรับแต่งเอานะคะ อย่างในตัวอย่างนะคะ เราจะเลือกของเกมจับคู่ทดสอบความจำสนุกๆนะคะ เมื่อคุณครูคลิกแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้น prompt อัตโนมัติให้ที่ ตรงกล่องที่เป็นสำหรับเขียน prompt นะคะ ในส่วนของ prompt อัตโนมัติตัวนี้ค่ะ เขาจะมีการเขียนแนวคิดไว้ให้เราคร่าวๆนะคะ คุณครูสามารถปรับแต่งให้เป็นแนว ของคุณครูได้เลยนะคะ ตามวิชาคุณครูอาจจะเป็น บอกในระดับความยากง่ายนะคะหรืออาจจะเป็นจับเวลาเนาะ เมื่อคุณครูสร้าง prompt เสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็สามารถกดปุ่มลูกศรนะคะ เพื่อกดส่งให้ตัว Canva AI เนี่ย gen โค้ดให้เรานะคะ ก็คือ gen code ก็คือการสร้างเกมให้เรานั่นเองนะคะ ระหว่างนี้ก็จะเป็นการรอ ยิ่ง prompt เราละเอียดมากเท่าไหร่นะคะ ความยาวของโค้ดก็จะมากขึ้น แล้วเวลาในการรอก็จะมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่สามารถแก้ไขโค้ดที่อยู่ ที่เราเห็นเนี่ย ตอนนี้ค่ะ เราไม่สามารถเข้าไปแก้ เจาะจงได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเรา ทำการแก้ไขเนี่ย ตัว Canva AI เขาก็จะเจนตั้งแต่บรรทัดแรกใหม่ทุกๆ ครั้ง นั่นเอง นี้เราก็ต้องรอไปก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เกมจับคู่ในเวอร์ชัน1มาแล้วนะคะ คุณครูลองทดสอบนะคะ ซึ่งจากการทดสอบเนี่ยรู้สึกว่าภาพมันเยอะไป คุณครูสามารถทางด้านซ้ายมือนะคะ คุณครูสามารถแก้ไขได้เนาะ พร้อมบอกเขาไปได้นะคะว่าต้องการอะไร อย่างตัวอย่างเนี่ยเราไม่ได้ระบุว่ากี่ภาพนะ เราสามารถ เพิ่ม หรือปรับหรือลดนะคะ เราก็บอกเขาได้เลย อย่างตัวอย่างเนาะ เปลี่ยนเป็นจำนวนภาพจำนวน10ภาพนะคะ 5 คู่ เราก็บอกเขานะ ตัว Canva ก็จะทำการเจนใหม่ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะคะ เราก็รอ เมื่อได้ออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นเวอร์ชันที่2นะคะ คุณครูลองเล่น ถ้าคุณครูพอใจแล้วนะคะ ในเวอร์ชันนี้คุณครูสามารถ นำออกไปใช้งานนะ ด้วยปุ่มด้านบนขวามือนะคะ ใช้ในดีไซน์ แล้วก็เลือกเป็นเว็บไซต์ ค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็กดเผยแพร่เว็บไซต์ได้เลย แล้วก็จะมีในการแก้ไขในเรื่องของ URL นะ ครูสามารถกด รูปปากกาด้านหลังนะคะ แล้วก็แก้ไข ซึ่ง URL นะคะ ถ้าเกิดซ้ำกันเนี่ย มันก็จะไม่สามารถใช้ได้เนาะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปจนกว่ามันจะโอเค ยอมให้เราเผยแพร่นะคะ เราก็สามารถดูเว็บไซต์แล้วก็คัดลอกลิงก์นี้นะคะ เกมนี้ไปใช้กับนักเรียนได้เลย แนวคิดที่2ในการสร้างเกมนะคะ บางทีคุณครูอาจจะ คิดไม่ออกว่าเราจะพร้อมสั่งเขายังไงนะคะ เราก็มีตัวช่วยเนาะ อย่างคลิปวิดีโอที่เป็นตัวอย่างนะคะ เราก็ใช้ ChatGPT ในการช่วยคิดพร้อมนะคะ แล้วก็ พิมพ์ได้เลยนะคะ ช่วยฉันคิดพร้อมสร้างเกมที่สั่ง Canva AI นะคะ เป็นเกมอะไรคุณครูก็พิมพ์ คร่าวๆให้ ChatGPT เนี่ยช่วยเขียนพร้อมให้เรานะคะ เมื่อได้พร้อมที่ต้องการแล้ว คุณครูก็ทำการ Copy นะคะ Copy ได้เลย พร้อม ทั้งหมดนี้ ไปใส่ในตัว Canva AI ของเรานะคะ แล้วก็รอจนกว่า จะเสร็จ